สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ วันนี้ได้กลับมาดูแปลง โคกหนองนาสามไร่ครับ กับพัฒนาชุมชน อำเภอกระสังครับ อันนี้เราอยู่พิกัดที่ตำบลสองชั้นครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เพิ่งไปคุยงานเสร็จ กับพัฒนากรครับ แล้วกับทีมช่างครับ ที่เขียนแบบก็เลยให้ ทาง เจ้าหน้าที่พามาดูแปลงครับ เป็นแปลงสามไร่ครับโมเดลของกรมครับ ตัวนี้เลยเจ้าหน้าที่วันนี้มาแล้วก็ได้พากันมาดูแปลงให้จบ ก็ <coughs> ลงทำการวันไหนก็จะได้มาได้เลยครับ เราของเราก็รอแต่เซ็นสัญญาครับเซ็นสัญญาก็ มาลงทำการขุดได้เลยครับ ผมว่าแบบของจังหวัดบุรีรัมย์ไม่น่าจะยากมากครับ เพราะว่าเป็นแบบของกรม ทำงานไม่ยากครับผมก็จะมีบ่อบ่อก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมแล้วก็มวลดิน ก็พอดีพอดีครับผม มวลดินไม่เยอะเท่าแบบจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ฮะ ก็เลยเส้นทางก็ไม่เคยมาครับ ถึงจะเป็นคนกระสังก็จริงครับ แต่ว่าเราไม่เคยเข้ามาฝั่งนี้ครับผม วันนี้เพิ่งได้เข้ามาครับครั้งแรกครับผมนะฮะ ขับตามเจ้าหน้าที่เข้าไปครับผม กับพัฒนาท่านพัฒนากรก็มาด้วยกัน พัฒนากรได้ที่ควบคุมงานของสองชั้นครับ นี่ฮะ เส้นทางก็ไม่เคยได้เข้าแล้วครับ อันนี้น่าจะอยู่ใกล้กับฟาร์มพรประเสริฐครับผม เป็นฟาร์มใหญ่ที่สุดครับ ฝั่งจังหวัดบุรีรัมย์ เส้นทางก็ไปทางไหนครับเนี่ย ก็เลย วันนี้ไม่มีอะไรถ่ายนะครับไม่ได้ไปบ่อ วันนี้เรายังไม่ได้ไปที่บัวเชษดูหน้างานนะครับพอดีให้ทีมงานไปดูแทน กำลังจะออกไปครับพอดีทางนายช่างโทรตามให้มาดูหน้างานมาคุยเรื่อง แบบเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยได้ได้ต้องมาทางกระสังครับวันนี้ แถวนี้ฝนตกบ่อยครับดินชุ่มน้ำหมดแล้วครับผม น่าจะทำงาน ยากนิดๆหรือเพราะเราต้องเราต้องทอยดินด้วยครับผม ถ้าเป็นแปลงหนึ่งไร่ไม่ต้องใช้รถหกล้อทอยครับผม ก็มันทำงานจะง่ายขึ้นครับแต่นี่ก็คือต้องใช้หกล้อทอย ก็แต่ว่า มันจะทอยได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นดินดินมันมีน้ำอมน้ำอยู่แล้วครับผม แล้วก็ถ่าย ดูเส้นทางการทำงาน ของเราครับที่จะมา ก็ได้ดู จะได้ง่ายต่อการ เคลื่อนย้ายรถครับผมถ้ามาดูเองมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการย้ายรถครับ เส้นทางนี้ รถเทรลเลอร์น่าจะเข้ามาได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็จะลงปากทางแล้วเดินเข้ามาครับ เพราะเมื่อวานเราเดินเกือบสองกิโลครับเดิน อพอดีไปทำงานที่บัวเชษเสร็จ ออกไม่ได้ครับเพราะน้ำเต็มคลองครับผม เหมือนกับว่าน้ำป่าไหลหลากมาเต็มคลองครับเต็มห้วย ข้ามห้วยไม่ได้ก็ต้องเดินลัดทุ่งนามาครับ โอ้แปลงอยู่ลึกเช่นกันครับแปลงอยู่ลึกครับ บ่ออ่าแบบของกรมจะไม่ลึกมากครับก็อยู่ที่หกเมตรครับผม ก็ถ้าเป็นที่น้ำดีๆก็น่าจะโอ้โหน่าจะมีน้ำขนาด น้ำดีๆก็น้ำจะออกอยู่ครับผม แต่ก็ไม่แน่ครับเนาะ เราก็ต้องทำให้ได้นะครับ เทรลเลอร์ไม่รู้จะเข้ามาถึงนี่หรือเปล่า ดูเส้นทางครับผม คาร์โหดใช้ได้เลยครับ นี่ฮะ น่าจะถึงแปลงครับรถเจ้าหน้าที่จอดแล้ว อืมเขาหว่านข้าวกันหมดแล้วครับฝั่งเนี้ย แล้วก็มีน้ำด้วยแล้วฮะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลง นี่จะเป็นบ่อบ่อจิ๋วครับบ่อ ตรงนั้นที่ขุดได้ นะน่าจะเป็นดินกรวด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์รถขุดโคกนาครับผมมาถึงแปลงแล้วก็จะลงไปดูครับผมสวัสดีครับ